สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียมาพบกับบีอีกแล้ว วันนี้เดี๋ยวบีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำงานนะกันที่ Stössing แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันก่อน อากาศวันนี้นะคะก็จะค่อนข้างที่จะแบบว่าอึมครึมนะเพื่อนๆ
Kehren Sie wenn möglich um.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรีย ตอนนี้บีก็พาเพื่อนๆนะมาทำงานอยู่ที่เมือง Stössing คลิปวิดีโอนี้นะคะ บีก็จะพาเพื่อนๆนะมาดูการทำสระว่ายน้ำใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ วันนี้เราก็จะทำงานกันทั้งวันนะคะ ยาวจนไปถึงเย็นเลยค่ะ แต่มันก็จะมีวันที่หนึ่งนะคะ ที่สอง ที่สาม ที่สี่ แล้วก็ที่ห้าค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเอ่อวันที่สองถึงวันที่ห้าเนี่ยค่ะ มันจะเป็นช่วงเย็นหลังจากที่เรานะคะ ไปทำงานประจำมาแล้ว มันก็จะรวมอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็เริ่มกันเลยนะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะ วันนี้ลูกค้านะคะ เขาก็จะสั่งหินปูนทรายนะคะ เอามาถมค่ะ เอ่อ มาปรับพื้นที่นะคะ ของเขา แล้วก็แฟนของบีนะคะ ก็จะต้องมาดูระบบเทคนิคค่ะ เพราะว่าแกก็กลัวว่าลูกค้านะคะ จะถมหินปูนทรายค่ะ ลงไปในเอ่อท่อของแกนะคะ แกก็พอมาถึงอะค่ะ ลูกค้าก็จะเลี้ยงกาแฟกินกาแฟกันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พูดคุยกัน หลังจากนั้นค่ะ แฟนของบีเขาก็ไปหาดูท่อค่ะ เพื่อนๆ ท่อนะมันรวมกันแบบว่าเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เนี่ยนางก็มาแยกแยกแยกนะคะ บีก็เลยนะคะ มาช่วยแฟนนะคะ แยกเป็นหมวดหมู่เป็นกลุ่มค่ะ แล้วก็เอาเชือกร้อยค่ะ ส่วนตัวนางค่ะนู่นไปนู่นเลยค่ะ วิ่งไปชี้จุดนะคะ ว่าให้เขาถมตรงนี้อย่าถมตรงนี้นะคะ ไปชี้ไปบอกเขานะคะ วันนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะยุ่งนะคะ เพราะว่าคนก็เยอะรถก็เยอะนะคะ แล้วก็หลายอย่างค่ะ แฟนของบีนะคะ ก็ยกนู่นเลยค่ะ ท่อพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาเตรียม เนี่ยตอนนี้บีแยกให้เป็นหมวดหมู่แล้วนะ แล้วนางก็จะมาจัดนะคะ ว่านางก็ต้องใช้ข้อต่อข้องอนะคะ ตรงไหนบ้างค่ะ ตอนนี้นางก็กำลังนะคะ ประกอบร่างนะคะของท่อที่นางจะใช้ค่ะเพื่อนๆ เวลาที่บีมาทำงานกับแฟนนะเพื่อนๆ บีก็มีประโยชน์อยู่นิดนึงนะคะ เป็นงานเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย บีก็จะช่วยได้นะคะ ช่วยหยิบช่วยจับช่วยเสียบปลั๊กนะคะ ช่วยจดช่วยจำค่ะ บีก็มีประโยชน์อยู่นะคะ เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ เวลาที่เราทำงานกับแฟนนะคะ มันก็จะเกิดอาการกินหัวกันค่ะ คือแบบพูดกันไม่รู้เรื่องนะคะ บางอย่างนะเขาก็บอกให้เราอะค่ะ ไปหยิบอย่างนึง เราก็จะไปหยิบอีกอย่างนึงนะคะ เพราะว่าภาษาเราเองเราก็ยังไม่เก่งค่ะ แล้วทีนี้นางก็เสียงดังใส่นะคะ ก็คือนะคะนางอ่ะเวลาที่ทำงานนะคะ นางก็จะเป็นคนจริงจังนะคะ เราก็ต้องแยกให้ออกงานก็คืองานค่ะ เวลาที่นางทำงานเนี่ยนางจะแบบคนตรงคนเป๊ะนะคะทำไปเลยเสียงดังนะคะ นางเป็นแบบว่าหัวหน้านางแบบยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอะไรประมาณนี้ค่ะ พวกเรานี่จะเป็นแบบลูกน้อง เวลาอะไรไม่ถูกใจแกก็จะบ่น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 แต่ว่าถ้าเข้าใจกันนะคะ หมายถึงว่าเราอยู่ด้วยกันมานานเนาะเราก็จะเข้าใจค่ะ แต่พอเวลาที่เลิกทำงานนะคะ แกก็จะน่ารักใจดีอย่างเงี้ยค่ะ เรานะคะก็ต้องอย่าเอามารวมกันต้องแยกแยะให้ออกนะคะสำหรับบีอะค่ะบีเฉยๆบีชิวๆนะคะแต่ว่าก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบว่ามันเกิดอาการกินหัวกันไง การกินหัวกันนะมันเป็นสีสันของชีวิตค่ะเพื่อนๆอ้าวหลังจากนี้เราก็จะมาทำงานกันต่อนะคะ แฟนของบีเขาก็ไปเอาท่อค่ะ มาใส่ตามจุดนะที่เขาจะวางเทคนิคลงไปนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษกาวนะคะพัน หลังจากนั้นค่ะ ก็ถ้าตรงไหนที่ว่าเออจะต้องเจาะนะคะ แกก็จะมานั่งเจาะนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเอาท่อใส่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะที่แฟนของบีนะคะ มาวางท่อเนาะมันก็เป็นงานจุกจิกนะคะ มันเป็นงานหนักค่ะเพื่อนๆ แล้วมันก็ต้องใช้ทั้งสมองใช้ทั้งแรงค่ะ วันนี้แฟนของบีก็ทำแบบว่าทั้งวันเลยนะ ส่วนลูกค้านะเขาก็เทหินนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ตอนนี้นะคะเราก็พากันทำงานนะคะ จนถึงเย็นก็จะพากันกลับบ้านแล้วค่ะ น้องโทนี่ก็มานะเพื่อนๆ แต่ว่าน้องอยู่ในรถนะคะ เพราะว่าที่บ้านลูกค้านะคะเขาก็มีหมาอีกตัวหนึ่งเราก็เลยกลัวนะคะ ว่าน้องหมาเขาจะกัดกันค่ะ แต่ว่าสรุปแล้วนะคะ เขาเข้ากันได้ค่ะ เอาไว้คราวหน้านะ ที่บีมาทำงานนะคะ บีก็จะเอาน้องลงมาเลยนะคะ ไม่ต้องให้น้องรอที่รถค่ะ หลังจากวันที่หนึ่งนะคะ ก็ทำงานกันทั้งวันค่ะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่สองนะคะ ที่เรามาทำงาน แต่วันนี้เรามาทำช่วงเย็นทำหลังจากที่แฟนของบีอะค่ะ เขาทำงานประจำเสร็จแล้ว วันนี้นะคะก็จะต้องมาวางท่อสีแดงนี่ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ แล้วก็ได้กินหัวกันนะคะ ไปหลายรอบ เพราะว่าท่อแดงๆที่เราจะเอามาวางเนี่ยค่ะ ข้างในมันจะมีเส้นเอ็นค่ะ แล้วทีเนี้ยเอ็นนะคะ มันหลุดออกไปเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ท่อมันก็ยาวมากนะคะ กว่าเราจะใส่ได้นะคะ เรากินหัวกันเกือบตายประสบการณ์ของแฟนนะคะ ก็คือเอาเส้นเอ็นนะคะ ใส่ลงไปในท่อนะคะ แล้วก็เอาก้อนหินนะคะ ที่เป็นก้อนกลมๆอะค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็สลัดสลัดสลัดนะคะ คิดดูเพื่อนๆท่อยาวมากนะคะ เอ็นก็ไปโผล่ได้นะ แต่ว่าใช้เวลานี่ค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็แค่มาวางท่อสามเส้น ถ้าเกิดว่าไม่อุบัติเหตุนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันเร็วค่ะ แต่วันนี้มันดันเกิดอุบัติเหตุนะคะ บีก็เลยกลับบ้านนะประมาณสามทุ่ม แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่สามที่เราก็จะมาทำงาน การมาทำงานวันนี้นะคะก็จะเหมือนของวันที่สองเลย คือเราก็จะมาตอนเย็นนะคะ หลังจากที่เราทำงานประจำเสร็จแล้ว แล้ววันนี้นะคะแฟนของบีเขาก็มาทำงานกับลูกน้อง วันนี้นะคะแฟนของบีเขาก็มีผู้ช่วยใหม่แล้วค่ะ บีก็ไม่โดนแฟนกินหัวนะเพื่อนๆ เพราะอะไรนะคะ ก็ดูสิข้อต่อข้องอท่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อมันนะคะค่อนข้างที่จะเรียกยากนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาให้บีไปช่วยหาของนะคะ บีคงจะหาไม่เจอหรอกค่ะ หรือว่าถ้าบีหาของเจอนะคะ มันก็ต้องใช้เวลาค่ะ ก็คงจะได้กินหัวกันอีกนะคะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะสบายค่ะ มีผู้ช่วยใหม่นะคะมาช่วย วันนี้ก็จะเป็นงานที่เราจะต้องเอาข้อต่อข้องอนะมาใส่ต่อเนื่องจากวันก่อนนะคะ ที่เราเอาท่อมาวาง เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้านะคะ เขาก็จะสั่งปูนค่ะมาเท งานตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่ห้านะ มันก็จะเป็นงานนะคะที่แบบไม่ได้ใช้เวลาเยอะค่ะ แฟนของบีเขาก็จะมาช่วงเย็นหลังจากเลิกงานแล้วนะคะ เขาก็จะมาวางท่อนะคะ แล้วก็มาใส่ข้อต่อข้องอค่ะ แล้วก็มาดูงาน หลังจากนั้นนะคะก็เป็นวันที่สี่ พวกเราก็พากันมาตอนเช้า เพราะว่าช่วงบ่าย พวกเราก็จะมี service ค่ะ วันนี้ทางลูกค้านะคะ เขาก็จะสั่งปูนค่ะ เอามาเท แฟนของบีนะคะ เขาก็เลยแวะเข้ามาดู และแฟนของบีนะคะ เขาก็มาตรวจดูด้วยนะว่าท่อแต่ละท่อที่เขาวางอะค่ะ มันโอเคไหมเนาะ แล้วก็เออเขาก็จะพันเทปไว้นะคะ เพราะว่ากลัวมันจะสกปรกเนาะ เพราะว่าเขาจะเอาปูนนะคะ เทลงไปค่ะเพื่อนๆ ก็เนี่ยค่ะ บีก็เก็บบรรยากาศนะคะ ในการทำงานของเขานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายค่ะ มันจะไม่เหมือนบ้านเรานะคะ แล้วก็ไม่เลอะเทอะเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกค้านะคะ เขาก็จะเทปูนตรงนั้นนะคะ ช่วงนั้นให้เต็มเลยค่ะ แล้วก็จะเอามาใส่ตรงขอบสระด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะฉาบสระนะคะ เพื่อนๆ และทีเนี้ยเราก็จะต้องรอให้มันแห้งค่ะ หลังจากที่พูดคุยกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ พวกเราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ อันนี้มันเป็นส่วนของช่างปูนค่ะ ที่เขาจะต้องทำนะ แล้วเราก็จะต้องรอนะคะ ให้ปูนแห้ง บีกับแฟนค่ะ ก็ได้เดินทางค่ะ ไปทำงาน service และวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ห้าค่ะ เราก็เข้ามาดูงานตอนนี้ปูนก็ได้แห้งหมดแล้ว แฟนของบีนะเขาก็เดินลงไปนะคะ ตรวจดูนะคะ ตรงที่เขาบอกว่าเขาจะฉาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฉาบเรียบร้อยแล้วแกก็ไปดูนะคะ ตรงท่อของแกเนาะว่าเออมันปิดท่อไหมหรือว่าท่อแกนะคะวางโอเคไหมนะคะ ตอนนี้นะคะสระว่ายน้ำของเรานะก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนของลูกค้านะคะก็ได้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนะคะที่จะเข้ามาทำงานได้แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะ จนมาถึงขั้นตอนนี้นะคะบีก็ได้พาเพื่อนๆนะคะ มาดูงานในการทำสระว่ายน้ำใหม่ ก็ถ้าชอบคลิปของบีนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะ เดี๋ยวบีก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปูผ้ายาง สิ้นสุดการรอคอยแล้วหลังจากที่เรานะรอลูกค้านะคะ ให้ทำส่วนของลูกค้าให้เสร็จ ตอนนี้เดี๋ยวแฟนของบีนะคะ ก็จะได้มาทำงานอย่างเต็มที่แล้วค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะบีก็ขอตัวไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดี เอาวีดาเซน